สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้วันที่ 29 ธันวาคมแล้วนะครับ อีกเพียงแค่ 48 ชั่วโมง เราก็จะก้าวเข้าสู่ปี 2026 กันแล้ว ในช่วงเวลานี้ของปี ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังวุ่นวายอยู่กับการเคลียร์อีเมลสุดท้ายของปี บางคนกำลังเก็บกวาดบ้านครั้งใหญ่ เตรียมต้อนรับสิ่งใหม่ ๆ เราทุ่มเทเวลามากมายไปกับการทำความสะอาดโลกภายนอกของเราให้เอี่ยมอ่อง แต่ผมมีคำถามสำคัญข้อหนึ่งครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณทำความสะอาดบ้านภายในใจของคุณ คือเมื่อไหร่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ในตอนพิเศษส่งท้ายปีครับ ผม Breeze เพื่อนร่วมเดินทางที่จะคอยกระซิบเรื่องราวดีๆ เพื่อการเติบโตของคุณ ตลอด 365 วันที่ผ่านมา เราเดินทางไกลกันมากเลยนะครับ เราแบกรับความคาดหวัง เจอทั้งความสำเร็จ และแน่นอน ความผิดหวัง ทั้งหมดนี้มันไม่ได้หายไปไหนครับ มันตกตะกอนกลายเป็นขยะอารมณ์ ที่ซุกซ่อนอยู่ตามซอกมุมของจิตใจ และถ้าเราไม่เคลียร์มันออกก่อนสิ้นปี มันก็จะกลายเป็นน้ำหนักส่วนเกินที่เราต้องแบกข้ามปีไปด้วยครับ วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกคนมาทำ emotional decluttering หรือการสังคายนาอารมณ์ครั้งใหญ่ส่งท้ายปีครับ เราจะมาปัดกวาด เช็ดถู และที่สำคัญคือ ทิ้งสิ่งที่ถ่วงรั้งเราไว้ เพื่อให้ใจของเรามีพื้นที่ว่างเพียงพอสำหรับความสุขและโอกาสใหม่ๆ ในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงครับ เตรียมเครื่องดื่มอุ่นๆ หามุมโปรดที่เงียบสงบ แล้วเรามาเริ่มทำความสะอาดใจไปพร้อมๆกัน
หัวข้อที่ 1 Emotional Audit สำรวจขยะทางอารมณ์ที่เราสะสมมาตลอดปี 2025 ในขณะที่เรากำลังยุ่งอยู่กับการเคลียร์งานบนโต๊ะ หรือวางแผนไปเที่ยวพักผ่อน มีงานหนึ่งที่สำคัญมาก แต่เรามักจะลืมทำ นั่นคือการเคลียร์พื้นที่ภายในใจครับ การจะทำความสะอาดได้ เราต้องเห็นความรกก่อนจริงไหมครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาทำสิ่งที่เรียกว่า emotional audit หรือการตรวจสอบบัญชีอารมณ์ครับ ลองจินตนาการว่าจิตใจของเราเป็นเหมือนห้องเก็บของห้องหนึ่ง ในปีที่ผ่านมา ตลอด 365 วันที่ผ่านมา เราโยนอะไรเข้าไปเก็บไว้บ้างโดยไม่รู้ตัว 1.1 ความโกรธและความขุ่นเคืองที่ซ่อนเร้น ถ่านไฟเก่าที่ยังไม่ดับ คุณลองหลับตาลงสักครู่นะครับ ลองนึกย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนมกราคม มีเหตุการณ์ไหนไหมที่พอนึกถึงชื่อคนคนนั้น หรือภาพเหตุการณ์นั้น แล้วคุณยังรู้สึกจี๊ดจี๊ดหรือแน่นในอกอยู่ครับ กลิ่นที่เหม็นที่สุด ขยะชิ้นแรกที่มักจะส่งกลิ่นรบกวนใจเราที่สุด คือความโกรธที่ไม่ได้ระบายครับ ในสังคมการงานหรือความสัมพันธ์ บางครั้งเราเลือกที่จะกลืนความโกรธลงไป เพื่อรักษาสถานการณ์ เพื่อความเป็นมืออาชีพ หรือเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ ผลกระทบ ความโกรธเหล่านี้มันเหมือนถ่านไฟเก่าครับ ถึงจะดูเหมือนดับไปแล้ว แต่มันยังมีมวลความร้อนสะสมอยู่ใต้เถ้าถ่าน ถ้าเราไม่จัดการดับมันให้สนิท ด้วยการยอมรับและให้อภัย มันพร้อมจะคุโชนขึ้นมาเผาผลาญความสุข หรือทำลายสุขภาพกายเรา เช่น นอนไม่หลับ ท้องอืดได้ทุกเมื่อ Audit Check ลองถามตัวเองดูครับว่า ปีนี้คุณยังติดค้างความขุ่นเคืองใจกับใครอยู่ไหม ไม่ต้องไปด่าเขาครับ แค่ยอมรับกับตัวเองว่า เออ วันนั้นฉันโกรธจริง ๆ นะ แค่การยอมรับนี้ก็คือการเริ่มต้นดับไฟแล้ว ขยะชิ้นที่สองที่หนักอึ้งและซึมลึกไม่แพ้กัน คือความรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอ หรือ imposter syndrome ที่เกาะกินใจคนทำงานยุคนี้ครับ หลุมพรางโซเชียล ในปี 2025 ที่ผ่านมา เราไถฟีดเห็นแต่ highlight reel หรือภาพความสำเร็จของคนอื่น จนเผลอเอาเบื้องหลังที่แสนเหนื่อยล้าของเรา ไปเทียบกับเบื้องหน้าที่แสน perfect ของเขา ขยะที่บั่นทอน ความรู้สึกไม่เก่งพอ ไม่รวยพอ หรือทำไมฉันยังอยู่ที่เดิม คือขยะที่กัดกร่อนความมั่นใจ และพรากความภูมิใจในตัวเองไปอย่างเงียบเชียบ Audit Check ปีนี้มีกี่ครั้งที่คุณรู้สึกด้อยค่า เพราะเห็นความสำเร็จของคนอื่น ลองหยิบมันขึ้นมาดูครับ แล้วบอกตัวเองว่า นั่นคือการเดินทางของเขา ไม่ใช่มาตรวัดของเรา การเห็นขยะชิ้นนี้จะช่วยให้เราหยุดเทขยะใหม่ๆ เข้าไปในใจ และเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเราทำสำเร็จในปีนี้ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ตาม
หัวข้อที่ 2 แยกแยะความรู้สึกผิด อันไหนคือบทเรียน อันไหนคือโซ่ตรวน หลังจากที่เราทำ Emotional Audit เปิดพรมดูความรกในใจจากหัวข้อที่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมักจะเจอกองเป็นภูเขาเลยก็คือ ความรู้สึกผิดหรือ guilt ครับ ผิดที่งานปีนี้ไม่เข้าเป้า ผิดที่ตัดสินใจพลาดเรื่องการเงิน ผิดที่เผลอละเลยคนที่รัก หรือแม้แต่ผิดที่ดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอ แต่ช้าก่อนครับ ผมอยากบอกว่า ความรู้สึกผิดไม่ได้เป็นผู้ร้ายเสมอไปครับ ในกองขยะชิ้นใหญ่ที่เราเจอ มันมีทั้งของที่รีไซเคิลได้ และของที่เป็นพิษร้ายแรง เราต้องมาคัดแยกขยะชิ้นนี้ให้ละเอียด ก่อนที่จะแบกมันข้ามปีไปครับ 2.1 Productive guilt หรือความรู้สึกผิดที่สร้างสรรค์ ปุ๋ยชั้นดีสำหรับการเติบโต ความรู้สึกผิดแบบแรก ผมเรียกมันว่าเป็นของดีครับ นั่นคือ productive guilt หรือความรู้สึกผิดเชิงสร้างสรรค์ สัญญาณเตือนทางจริยธรรม ลองจินตนาการว่ามันคือเข็มทิศครับ มันจะทำงานเมื่อเราเผลอทำพฤติกรรมที่ขัดกับค่านิยม หรือ values ของตัวเราเอง เช่น คุณเป็นคนรักครอบครัว แต่ปีนี้คุณบ้างานจนลืมวันเกิดลูก ความรู้สึกจี๊ดในใจนั่นแหละครับ ที่บอกว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ตัวตนที่คุณอยากเป็นนะ พลังแห่งการแก้ไข ความรู้สึกผิดแบบนี้จะมีพลังงานของการอยากแก้ไขแฝงอยู่ครับ มันจะขับเคลื่อนให้คุณเดินไปขอโทษ ให้คุณหาทางชดเชย หรือวางแผนว่าปีหน้าคุณจะจัดสรรเวลาใหม่ยังไง ในทางจิตวิทยา นี่คือขยะที่รีไซเคิลได้ครับ มันไม่ใช่ขยะที่ต้องทิ้ง แต่เป็นปุ๋ยชั้นดีที่จะทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในปี 2026 ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกผิดเรื่องอะไรที่ยังพอแก้ไขได้ หรือเป็นบทเรียนได้ ให้เก็บเฉพาะส่วนที่เป็นบทเรียนไว้ แล้วขอบคุณมันที่มาเตือนเราครับ 2.2 Toxic Guilt หรือความรู้สึกผิดที่เป็นพิษ โซ่ตรวนที่ต้องตัดทิ้ง แต่ความรู้สึกผิดแบบที่สองนี่แหละครับ ที่น่ากลัว มันคือ Toxic Guilt หรือความรู้สึกผิดที่เป็นพิษครับ วงจรแห่งการทำลายล้าง อาการของมันคือ การที่คุณเอาความผิดพลาดในอดีตที่มันจบไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มาฉายซ้ำๆในหัวเหมือนหนังวนลูป แล้วคุณก็รับบทเป็นทั้งผู้พิพากษาและเพชฌฆาต ด่าทอตัวเองด้วยคำพูดใจร้าย ว่าทำไมฉันถึงโง่แบบนี้ ฉันมันไม่เอาไหน รู้งี้ตอนนั้นน่าจะ ความต่างที่สำคัญจำไว้นะครับ productive guilt เน้นที่การกระทำเพื่อแก้ไข แต่ toxic guilt เน้นโจมตีที่ตัวตนเพื่อทำลายครับ มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น แต่มันทำให้คุณหมดแรง คีมตัดโซ่ตรวน คุณผู้ฟังครับ การด่าตัวเองซ้ำๆในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ไม่ใช่การเรียนรู้ครับ แต่มันคือการลงโทษตัวเอง มันคือโซ่ตรวนสนิมเขรอะที่ล่ามขาคุณไว้กับอดีตของปี 2025 หน้าที่ของเราในวันนี้คือการยอมรับว่า เราในตอนนั้นทำดีที่สุดเท่าที่ความรู้และสติในตอนนั้นจะมีแล้ว แล้วใช้คีมที่ชื่อว่า self compassion หรือความเมตตาต่อตัวเอง ตัดโซ่เส้นนี้ทิ้งไปครับ อย่าแบกมันข้ามปีไปให้ไหลต้องทรุดเลยครับ
หัวข้อที่ 3 The Power of Self-Forgiveness ศิลปะแห่งการยกโทษให้ตัวเองในปี 2025 เราแยกแยะขยะอารมณ์กันไปแล้ว เราเห็นโซ่ตรวนที่ชื่อว่า Toxic Guilt กันไปแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วคีมที่จะใช้ตัดโซ่เส้นนั้นคืออะไร คำตอบดูเหมือนจะง่าย แต่ทำยากที่สุดครับ นั่นคือการให้อภัยตัวเอง self forgiveness ผมรู้ครับว่าสำหรับคนทำงานที่ตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูง การให้อภัยตัวเองมันยากกว่าการให้อภัยคนอื่นหลายเท่านัก เพราะเรามักจะเป็นผู้พิพากษาที่ใจร้ายที่สุด เมื่อจำเลยคือตัวเราเองครับ 3.1 ยอมรับข้อจำกัดของตัวเองในขณะนั้น เลิกใช้มาตรฐานวันนี้ไปตัดสินอดีต กุญแจดอกแรกที่จะปลดล็อกเรื่องนี้คือ การสร้าง self compassion หรือความเมตตาต่อตัวเองครับ ผมอยากให้คุณลองทำสมาธิสั้นๆ หลับตาแล้วมองย้อนกลับไปหาตัวคุณในเหตุการณ์ที่คุณยังรู้สึกผิดอยู่นั้น ลองมองเขาด้วยสายตาของเพื่อนสนิทที่หวังดีที่สุด ไม่ใช่สายตาของผู้พิพากษาครับ ความจริงของขณะนั้น คุณต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ครับว่า ณ ขณะนั้นด้วยสติปัญญา ประสบการณ์ ข้อมูลที่มี และสภาวะอารมณ์ที่บีบคั้นในขณะนั้น คุณได้ตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้ว ช่องว่างของเวลา จริงครับที่คุณในวันนี้มองกลับไปแล้วเห็นว่ามันพลาดตรงไหน เพราะคุณได้รับบทเรียนมาแล้ว แต่คุณในวันนั้นเขายังไม่มีบทเรียนนี้ครับ การเอามาตรฐานหรือความฉลาดของคุณในวันนี้ ไปด่าทอตัวเองในอดีต คือการรังแกตัวเองที่ไม่ยุติธรรมเลยสักนิด เลิกเอาไม้บรรทัดของวันนี้ไปวัดความผิดพลาดของเมื่อวานเถอะครับ 3.2 กระบวนการกล่าวคำขอโทษและให้อภัยตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม พิธีกรรมแห่งการปลดปล่อย การให้อภัยไม่ใช่แค่ความคิดครับ มันคือการกระทำครับ คืนวันที่ 29 ธันวาคมนี้ก่อนจะข้ามไปสู่วันใหม่ ลองหาพื้นที่เงียบๆ ทำพิธีกรรมเล็กๆ เพื่อปลดล็อกความรู้สึกที่ค้างใจดูครับ คุยกับตัวเองในกระจก ลองมองสบตาตัวเองในกระจกครับ มองลึกลงไปแล้วพูดชื่อตัวเองออกมา เราขอโทษนะ ที่ปีที่ผ่านมาเราใช้งานนายหนักเกินไป เราขอโทษที่เรากดดันและด่าทอนายมากกว่าจะให้กำลังใจ เรารู้ว่านายมันเหนื่อย และนายก็พยายามเต็มที่เพื่อเรามาตลอด
การเขียนจดหมายถึงตัวเอง หากการพูดมันเขินเกินไป ลองเขียนจดหมายถึงตัวฉันในปี 2025 ดูครับ เขียนทุกอย่างที่อยากขอโทษ และตบท้ายด้วยประโยคที่ทรงพลังที่สุดว่า ฉันให้อภัยเธอนะ ขอบคุณที่ผ่านมันมาด้วยกัน และเรามาเริ่มต้นปี 2026 ด้วยใจที่เบาสบายกันใหม่นะ พลังของการทำเป็นรูปธรรม เมื่อคำขอโทษถูกเปล่งออกมาหรือถูกเขียนลงไป สมองจะรับรู้ว่ากระบวนการสะสางนี้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ มันคือการกดปุ่ม restart ที่แท้จริงก่อนที่พลุปีใหม่จะเริ่มจุดขึ้น
หัวข้อที่ 4 ทิ้งภาพลักษณ์คนที่สมบูรณ์แบบ ปล่อยวางความคาดหวังที่ทำไม่สำเร็จ เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดใจกันแล้วครับ เมื่อเราให้อภัยตัวเองในระดับความรู้สึกได้แล้ว เราจะเริ่มมองเห็นขยะกองสุดท้ายที่ใหญ่และหนักมาก นั่นคือกองซากปรักหักพังของเป้าหมายที่ทำไม่สำเร็จ หรือบรรดา New Year's Resolutions ของปี 2025 ที่เราเคยเขียนไว้อย่างหรูหรา แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ หลายคนแบกความล้มเหลวเหล่านี้ไว้เหมือนเป็นตราบาป และพยายามจะลากมันข้ามปีไปเพียงเพราะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองแพ้ แต่ในวันนี้ผมอยากจะชวนคุณมากระชากหน้ากากความสมบูรณ์แบบจอมปลอมนี้ทิ้งไปพร้อมกันครับ 4.1 การรีวิวเป้าหมายที่ค้างคา สิ่งนี้ยังสำคัญกับฉันในปี 2026 จริงหรือ Breeze คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งใกล้ปีใหม่ เรายิ่งเครียดเพราะ checklist ที่ทำไม่สำเร็จ ลดน้ำหนักไม่ได้ตามเป้า อ่านหนังสือไม่ครบเล่ม หรือเก็บเงินไม่ได้ตามที่ตั้งใจ ก่อนจะลอกเป้าหมายเดิมนี้ลงในสมุดบันทึกปี 2026 ผมอยากให้คุณหยุดแล้วถามตัวเองชัดๆว่า เป้าหมายเราหรือเป้าหมายใคร เป้าหมายที่ทำไม่สำเร็จในปีนี้ มันยังสำคัญกับคุณค่าชีวิตของฉันในปีหน้าจริง ๆ หรือเปล่า ภาพลักษณ์ vs ความต้องการ บางทีเราอาจจะแค่อยากได้ภาพลักษณ์ของคนที่ดูแลตัวเองดี หรือคนที่อ่านหนังสือเยอะ เพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น แต่ในความจริงแล้ว จิตวิญญาณของเราอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นในตอนนี้ก็ได้ ตัวตนที่เปลี่ยนไป จำไว้นะครับว่า คุณที่ตั้งเป้าหมายเมื่อต้นปี 2025 กับคุณในวันนี้คือคนละคนกันครับ ประสบการณ์ตลอดปีที่ผ่านมาอาจเปลี่ยนลำดับความสำคัญในชีวิตคุณไปแล้ว การแบกเป้าหมายที่หมดอายุขัยข้ามปีไป คือการใช้ชีวิตอยู่กับซากศพของความคาดหวังครับ 4.2 The Art of Strategic Quitting หรือศิลปะแห่งการเลิกเชิงเฉลิง ในสังคมที่เชิดชูคนที่ไม่ยอมแพ้ ผมอยากจะมาพูดถึงทักษะที่สำคัญกว่า นั่นคือ strategic quitting หรือการเลิกอย่างมีชั้นเชิงครับ เลิกไม่ได้แปลว่าแพ้ การที่คุณกล้ากากบาทเป้าหมายบางอย่างทิ้งไป แล้วบอกว่า โอเค ปีหน้าฉันจะไม่ทำเรื่องนี้แล้ว ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวครับ แต่มันคือความฉลาดในการบริหารทรัพยากรที่มีจำกัด ทั้งเวลา พลังงานและจิตใจ สร้างพื้นที่ว่าง The space for new ทุกครั้งที่คุณเลิกทำสิ่งที่ไม่ใช่ คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างให้กับสิ่งที่สำคัญกว่าจริง ๆ สอดคล้องกับตัวตนปัจจุบันของคุณมากกว่า คุณไม่สามารถหยิบของชิ้นใหม่ที่ล้ำค่าได้ ถ้ามือทั้งสองข้างยังกำของเก่าที่ไร้ประโยชน์ไว้แน่น อิสรภาพจากความสมบูรณ์แบบ การยอมรับว่าฉันทำไม่ได้ และฉันเลือกที่จะไม่ทำมันแล้ว คือความกล้าหาญอย่างยิ่งครับ มันคือการทำลายกรงขังของความสมบูรณ์แบบ หรือ perfectionism เพื่อเปิดรับความก้าวหน้าที่แท้จริง หรือ authentic progress ที่แม้จะดูไม่ perfect แต่มันทำให้คุณมีความสุข และเบาสบายยิ่งขึ้นอย่างมหาศาลครับ
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์การ decluttering จิตใจแล้วครับ ตลอดหัวข้อที่ผ่านมา เราคุยกันเรื่องของนามธรรม ความคิดและอารมณ์มาเยอะมาก แต่คุณผู้ฟังครับ บางครั้งแค่คิดมันไม่พอครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมที่ผูกพันกับสัญลักษณ์ สมองของเราต้องการเครื่องยืนยันที่เป็นรูปธรรม เพื่อจะกดยืนยันว่าภารกิจเสร็จสิ้น วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาทำ Ritual of Release หรือพิธีกรรมแห่งการปลดปล่อย เพื่อส่งสัญญาณบอกสมองและจิตวิญญาณของเราว่า เอาล่ะ เรื่องของปี 2025 มันจบลงตรงนี้แล้วจริง ๆ 5.1 เทคนิค The Burn or Shred List เขียนเพื่อทิ้ง ทำลายเพื่อจบ วิธีนี้เป็นเทคนิคคลาสสิกที่ผมใช้เองทุกปี และมันทรงพลังอย่างเหลือเชื่อครับ ผมเรียกมันว่า The Burn or Shred List ระบายลงกระดาษ คืนวันที่ 29 หรือ 30 ธันวาคมนี้ ให้คุณหาเวลาเงียบ ๆ อยู่กับตัวเอง หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วเขียนทุกอย่างที่คุณไม่ต้องการแบกไปในปีหน้า เขียนมันลงไปแบบไม่ต้องยั้งครับ ทั้งความรู้สึกผิดที่เป็นพิษ ชื่อของคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด เป้าหมายที่ล้มเหลวและอยากวางลง หรือนิสัยแย่ ๆ ที่คุณเกลียดตัวเองในเวอร์ชั่นปีนี้ ปล่อยให้หมึกคือตัวแทนของความรู้สึกที่ตกค้างในใจคุณครับ วินาทีแห่งการปลดปล่อย จากนั้นให้ทำลายมันซะครับ หากที่บ้านมีพื้นที่ปลอดภัย คุณอาจจะเผามันอย่างระมัดระวัง จ้องมองเปลวไฟที่ค่อยๆ เปลี่ยนความทุกข์ระทม ให้กลายเป็นเถ้าถ่าน หรือถ้าไม่สะดวก การฉีกมันให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ ด้วยมือของคุณเอง ก็ทรงพลังไม่แพ้กันครับ ประกาศอิสรภาพ ในขณะที่กระดาษกำลังสลายไป ให้คุณเปล่งเสียงออกมาเบาๆ หรือพูดในใจอย่างเด็ดขาดว่า ฉันปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว มันไม่มีอำนาจเหนือชีวิตฉันอีกต่อไป ขอบคุณบทเรียนและลาก่อน วินาทีนั้นคุณจะรู้สึกว่าไหล่ที่เคยหนักอึ้ง มันเบาลงอย่างประหลาดครับ 5.2 Environmental Reset จัดบ้านใหม่ รีเซ็ตใจให้พร้อมรับโอกาส เมื่อเราเคลียร์ขยะภายในเสร็จแล้ว เราต้องเชื่อมโยงกลับมาสู่โลกภายนอกด้วยครับ เพราะสภาพแวดล้อมที่คุณมองเห็นทุกวัน คือสิ่งที่โปรแกรมสมองของคุณตลอดเวลา การจัดพื้นที่กายภาพ Physical Reset ลองหาเวลาสัก 2 ชั่วโมง เคลียร์พื้นที่ที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด โต๊ะทำงาน ทิ้งเอกสารเก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้ หรือจัดระเบียบของบนโต๊ะใหม่ Digital Clean Up ลบไฟล์ขยะในเดสก์ท็อปที่รกมาทั้งปี หรือ Unfollow Page ที่ทำให้คุณรู้สึก toxic พื้นที่ส่วนตัว เปลี่ยนผ้าปูที่นอนชุดใหม่ หรือจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ จิตวิทยาของการเริ่มต้นใหม่ครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แม้เพียงเล็กน้อย มันส่งสัญญาณทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่มากครับ มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้แค่คิดจะเปลี่ยน แต่ฉันได้เตรียมพื้นที่ว่างไว้รอรับสิ่งใหม่แล้วเรียบร้อยแล้ว เมื่อพื้นที่กายภาพโล่ง พื้นที่ในสมองจะโล่งตาม และนั่นคือสภาวะที่ดีที่สุดในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ครับ
คุณผู้ฟังครับ ปี 2025 กำลังจะกลายเป็นอดีตในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ห้องเก็บของในใจของคุณตอนนี้อาจจะเริ่มมีพื้นที่ว่างบ้างแล้ว อย่าลืมนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมที่แบกทุกอย่างไว้ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อเหลือพื้นที่ไว้ให้ความสุขและโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมขอให้พิธีกรรมเล็กๆ ในคืนนี้ เป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคน ขอบคุณที่รับฟังและร่วมเดินทางสำรวจจิตใจไปกับเราตลอดปีนี้ พักผ่อนให้เต็มที่ ให้อภัยตัวเองให้มาก และเตรียมพบกับคุณเวอร์ชั่นที่เบาสบายที่สุดในปี 2026 นะครับ สำหรับวันนี้ผมบรีสขอลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ